สำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกท่าน มากราบพระไหว้พระขอพร และชมต่อยักษ์กันที่วัดแค ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี วัดแคนั้นก็ถือว่าเป็น วัดที่มี การกล่าวถึงในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ที่กล่าวถึงสมภารคง กล่าวถึงขุนแผนที่มาเรียนวิชา เสกใบมะขาม เป็นต่อเป็นแตน ก็เป็นวัดที่ร่มรื่น นะมี ธรรมชาติ มี ต่อใหญ่ มีต่อใหญ่มีรังต่อก็รังต่อใหญ่ มี น้ำตกมีถ้ำ ให้ได้เที่ยวชมกัน มากราบ พระ ไหว้พระ ในอุโบสถในวิหาร อยู่กับธรรมชาติ ร่มรื่น มีร้านกาแฟ ให้ได้ นั่ง จิมกาแฟกัน ก็ถือว่า เป็นวัดที่ ร่มรื่นนะ แม้จะไม่ กว้างขวางนัก แต่ก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ชมธรรมชาติ ที่ได้ ถูก ตกแต่ง ให้ร่มรื่นสวยงาม มีน้ำตก เย็นๆมี ปลาสวยงามให้ได้เที่ยวชมแล้วก็ให้อาหารปลากัน ก็มาสัมผัสกับ ธรรมชาติ นะแล้วก็เป็นวัดที่ มีการกล่าวถึง ในวรรณคดี เรื่องขุนช้างขุนแผน มาแล้วก็จะเห็น ต้นมะขาม ยักษ์ต้นมะขามใหญ่เนี่ย ที่เชื่อกันว่า เป็นต้นมะขามสมัยที่ หลวงพ่อคง ใช้ เสกใบมะขามนี้เป็นต่อเป็นแตน สอน ลูกศิษย์ ก็จะมี เรือนไทยที่เรียกว่า คุ้มขุนแผนนะ ให้ได้ เที่ยวชม มีพระพุทธบาทสี่รอยนะให้สักการะ บูชากัน ก็ถือว่า มาจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ ลืมกันไม่ได้เลยก็ต้องวัดแคนะ มาแวะ มากราบพระขอพรมา ชมต่อใหญ่ มาตามรอย วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ที่วัดแค ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีกันได้ สำหรับ EP นี้ ก็คงจะ ลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ใน EP หน้าก็ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ทุกท่าน ทุกคน